ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุด มีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่าน หน้ากว้าง 74 เซนติเมตร เมตร 30 และก็เมตร 66 เหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่ เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไป ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ 4 อย่าง การออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์ มากับรูปลักษณ์ใหม่ ให้ความรู้สึกมั่นคง น่าเชื่อถือ และนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่อง มาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้น ทำงานได้หลากหลายขึ้น มีแรงกดที่เพิ่มขึ้น สามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุ สามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้น สามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่อง สาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีเน็ต เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับโรงเรียน ร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไป ใช้กับงานไดคัทฉลากสินค้า งานป้ายหน้าร้าน งานตัดสติกเกอร์ งานกราฟิกติดรถ งานรีด heat transfer สำหรับติดเสื้อ มีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการริเริ่มในการตัดสติกเกอร์ ขอแนะนำทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับ